หลงทาง
หลงทางก็บอกแล้ว
โอ้เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวดู Shaman Wind Walk
ทำไมเป็นวอล์ก
เออเดี๋ยวดูโอ้โห
อย่ามาขี้ฮก
ดู
ชาแมนวินวอล์กมีที่ไหน
ดูเนี่ยช้าง ช้างนี่ไง Shaman Wind Walk
เร็วๆโอ้ชักช้า
หาเจอเปล่าหาเจอเปล่า
ไหนวะ
Shaman Wind Walk
ไหนวะ
หาผมหาเจอว่าโอ้โหเป็นไง
ไหนวะ เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ยหายไปไหน วะ
Shaman Wind Walk
<laughs> เฮ้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ย โอ้โห นี่คุณนี่คุณรู้เคล็ดลับได้ไงเนี่ย
minimap
อ๋อ Shaman Wind Walk
เริ่มอะ
ไปเบย
บอกแล้วเคล็ดลับมันอยู่ที่ minimap มันไม่ได้อยู่ที่ไหนหรอก
ชา Shaman Wind Walk
ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้เข้าใจมุกเฮ้ยเฮ้ยเปิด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 
เฮ้ยเซต
โอ้เก็บเก็บบนกล่อง โหด
โดโด เอ้ย
เฮ้ย
นี่มัน
ต้องต้องกระโดดขึ้นนี่โอ้โห
อะไรวะ อะไร
ชั่วลำไล่ลำบนนี้เราต้องไล่ลำชั่วไล่ลำ
โอ้โห ส่งกันครูไป
ฝึกวิชาฝึกวิชา
ส่งกันครู ห้าเมตร
ฝึกวิชาเสร็จแล้วก็กระโดดข้ามไปนี่มา
เออไปเถอะ
ข้าม
ไปเถอะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยากได้ฮอนครูเหรอ
ชั่วนี้โอ้โหใช้ skill ใส่กล่องโหดว่าล่ะ
เออเก็บ
skill ใส่กล่อง บ้า
มีกล่องอีกปะ
ถังเออถัง ตรงนู้นจะมีกล่องลับซ่อนอยู่
เฮ้ยเจอถัง
ตามมาตามตามมานี่
วิธีการเปิดถังนะครับ
ประตูปิด จะไป
ให้ใช้ท่าไฟบอลนะครับ แล้วก็ชาร์จ
ใช่แล้ว ฟืด ป่าเอ้ย
โด โดโดไปก่อน
เอ้ย
เฮ้ยไป ไปสักทีเถอะ
เออ
อืม เอา
อ่ะ
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขอขอโอ้โหเถื่อนมากเห็นว่าโอ้โหขนาดเปิดกล่องยังต้องเตะอะก็ไม่เปิดไม่ได้อะคือ
เถื่อน Shaman เป็นสัตว์เถื่อน
พัว
Shaman เป็นเผ่าเถื่อน
พัวตีเสร็จแล้วแล้วไงต่อ
เฮ้ยยะ
พัวทำลายข้าวของชาแมนเถื่อน
เฮ้ยยาของ เตะ
พัว
ปึก
มันต้องทำลายกล่องด้วยเหรอ เฮ้ย item ฟับปุ๊บปุ๊บ
ลาย ลายก็ได้ไม่ทำลายก็ได้
ทำลายกล่องอะที่มันมีกลมๆอะ
เร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหของดีของดี
เร็วเร็ว
นี่มันเขาเรียกว่าปล้นปล้นกันนี่ว่าชาแมนปล้นบอกชาแมนเถื่อนชาแมนเป็นสัตว์กินเลือด
เร็วเร็ว ชาแมนเป็นสัตว์กินเลือด
เออ ชั่วทำอะไรวะท่า skill ว่าว นะครับนี่คือหน่วยเก็บของก็ไม่มีอะไร หน่วยเก็บของอะ
Shaman เป็นเผ่าเก็บของ
บอกว่า Shaman มันตัดกินเลือด วิธีเก็บของของ Shaman ก็ไม่เหมือนใคร นี่คือ item ที่อยู่ข้างหน้ามันดูนะนี่คือวิธีเก็บของปุ๊บปุ๊บ
ฟุบโอ้โห
เก็บ
เป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดมาก ลีลาเหลือเกิน
เก็บ item ทีหนึ่งเนี่ยโอ้โห
โอ้
ได้โล่เลย จะเจอเหวอยู่ก็โดดลงไปเลย Shaman เถื่อน
เลือดลดนะ เฮ้ยโดนไปแล้วเอ้ยยัง เฮ้ย
เอาดิเอาดิมา
บวกบวกไปบวกไป
เล่นเป็น combo ฟุบเพื่อนทรพี จิตใจคุณช่างเร็วบัดซบยิ่งนัก
บวกไป โอ้ นี่กูถอยหลังมานี่ด่ายันโคตรเลย
เออ
ตีว่าวหมด
อืม
โดดไปแล้วเอ้ยอย่า
โดดไปดิ
ถ้าโดดป่ะ
โดดไปดิเก็บของอยู่
บ๊ายบาย เออ
อ้าว โนโอ้โห
เฮ้ย
ไปไหนวะ ทำอะไรข้างล่างเนี่ยไปว่ายน้ำเล่นโถไปว่ายน้ำเล่นก็รู้ว่าอากาศมันร้อน
ฮะ ยืนเล่นหน้า
หน้าหนาวพร่อง
นะ อ่าช่วงนี้ช่วงนี้หน้าหนาว
หน้าหนาวย้ำหน้าหนาวช่วงนี้หน้าหนาวพวกโอ้นี่มันโอ้น้ำตกเจ็ดสี
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอย่าลุก